สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องซานดร้านะคะ วันนี้แม่น้องซานดร้าจะพาทุกคนไปดูผลผลิต ที่เกษตรกรของประเทศสวิตนะคะ เอามาขายในร้านที่อยู่ในตู้กดอัตโนมัติกันค่ะ ร้านที่ขายผลผลิตของเกษตรกรนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ทั่วไปค่ะ รูปแบบของร้านนะคะ ก็จะต่างกันออกไป แล้วแต่ผลผลิตที่ทำขายนะคะ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ ลักษณะชิ้นก็จะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ แล้วก็ขายเป็นขีดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะขีดละเท่าไหร่นะคะ ก็ชีสอันนี้ทำมาจากนมวัวนะคะ ชีสตรงนี้ จะขายเป็นขีดนะคะ ใครที่สนใจก็จะมีพนักงานมาขายเป็นเวลานะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องนมสดนะคะ เครื่องกดนมสดอัตโนมัติค่ะ
Hier hast
ตู้นี้จะเป็นตู้รวมนะคะ
Schinken,
ก็จะมีชีส มีเนื้อ แล้วก็มีไส้กรอก
Käse,
แล้วก็มีหมูแผ่นนะคะ
ตกใจ
เบคอน ตู้อัตโนมัตินี้ก็จะเป็นแบบตู้เย็นนะคะ ใส่เงินแล้วก็กดเบอร์ แล้วก็เปิดออกเอาได้เลยค่ะ หรือใครไม่มีเงินสดนะคะ ก็ใช้บาร์โค้ดทวิน กดได้เลยค่ะ สมัยใหม่มากเลย
Siehst du, was kostet?
กดเบอร์
Ah, das habe ich falsch. Riesen, wo ist noch?
Da, die Finger da.
Da habe ich doch falsch.
Ne.
Moment.
Und?
dreißig. einunddreißig. Oh, nein.
Wieso dreißig bin ich?
Also. Zeigt nicht an. Einmal zwei Franken neunzig, siehst du, jetzt musst du zwei Franken neunzig runterlassen.
Mhm.
คุณสามีอยากได้แอปเปิลนะคะ ก็จะเอาเหรียญหยอดลงไปนะคะ แล้วก็กดเบอร์ แล้วก็เครื่อง
Ich habe drei Franken nicht da, jetzt muss man wählen.
ก็จะตี๊ดออก มาอัตโนมัติค่ะ เมื่อเครื่องเปิดประตูให้แล้วนะคะ
Ja, zwei,
ก็จะขอบคุณด้วยค่ะ
Mhm.
ปึ้ง
ส่วนเครื่องนี้เราก็จะหมุนหาของที่เราอยากได้ก่อนนะคะ
ฮะ
แล้วก็หยอดเหรียญ แล้วก็กดเบอร์เหมือนเดิมค่ะ
Raclette Chili Raclette da da
Wo?
แต่ละ โหบ
linke Seite.
แต่ละร้านก็จะมีผลิตภัณฑ์แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องมีเหมือนเหมือนกันก็คือคุณภาพของสินค้า
Der.
แล้วก็ความสะอาดค่ะ
Vorbei. Das ist nicht Chili. Da.
Mhm.
Nee.
Mhm. Ja, das ist sechs Franken. Ja, warte schnell.
Ist nicht Chili. หมูก็มีจ้า มีเซเวล่า มีคาส
Ja, so.
เค เซ
Mhm.
มีฟอนดู มีล็อกเล็ตด้วย
Ja, mhm.
Du musst Geld rein tun, da zehn Franken.
Ja. Also, wer willst du da?
Du, schau. Drück.
Wo muss ich drücken? Ja. Wo muss ich drücken?
Vorher.
วันนี้เราก็ได้แอปเปิลสองกิโลนะคะ แล้วก็มีชีสแข็ง แล้วก็มีชีสนิ่มนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
Ja.
ฝากช่วยกด
Aber jetzt eigentlich
Sind
ไลค์ กด
kaufen.
modern.
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซานดร้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ